ซิงค์ล้างจานสำหรับเด็กหอ วันนี้เราจะมาทำซิงค์ล้างจานกัน อุปกรณ์จะมีกาวนะครับ อันนี้จะเป็นกาวซิลิโคน ต่อไปจะเป็นตะแกรงรูระบายน้ำภายในถุงจะมีส่วนประกอบอยู่ประมาณ 2-3 ชิ้น และชิ้นสุดท้ายจะเป็นสายท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะครับ ขั้นตอนจะมีดังนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะทำการพลิกกลับมาด้านหลังนะครับ และวัดขนาดรูให้ได้ตามขนาดของรูฝาท่อระบายน้ำนะครับ หลังจากที่เราได้วัดขนาดรูตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราจะใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดรูตามขนาดที่เราวาดไว้นะครับ ในขณะตัดนะครับ เราต้องคอยวัดขนาดรูนะครับ ไม่ให้หลวมเกินนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดการรั่วไหลได้ครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการทดลองยัดลงไปนะครับ คือขนาดรูต้องพอดีกับขนาดปลอกนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการตัดก้นมันออกนะครับ หลังจากที่เราปาดเสร็จนะครับ เราจะทดลองในยัดเข้าไปในอ่างของเรานะครับ แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับ ที่ใช้ในการปิดด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ หลังจากที่เราทดลองเสร็จนะครับ เราก็จะมาติดกาวนะครับ โดยใช้กาวซิลิโคนนะครับ แต่อันนี้ย้ำนะครับว่าน่าจะซื้อผิดครับ แล้วเราก็จะแปะลงไปนะครับ แล้วเราก็จะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือเราจะใช้แผ่นรองนะครับ คือที่แถมมาในถุงนะครับ หลังจากใส่แผ่นรองเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำการลองใส่ท่อระบายน้ำด้านล่างกันนะครับ โดยท่อนะครับจะมีด้านเล็กกับด้านใหญ่นะครับ เราจะลองใส่ดูครับด้านนี้รู้สึกเหมือนจะหลวมนะครับ เดี๋ยวลองอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับจะมีสองด้าน ก็ลองใส่อีกด้านดูนะครับ ครับด้านนี้ก็ค่อนข้างใส่ได้พอดีนะครับ แต่ว่ายังหลวมนิดนึงนะครับ เราจะใส่กาวรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ท่อนะครับ กาวควรเป็นกาวซิลิโคนนะครับ เพราะป้องกันน้ำรั่วซึมนะครับ แต่อันนี้น่าจะซื้อมาผิด หลังจากเราทากาวเรียบร้อยนะครับ เราก็มาปาดกาวนะครับ ก็คือเราจะใช้มือแต่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะครับ ลิงก์ใต้ตะกร้าสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ